สวัสดีค่ะ มาพบกับ EasyNamprik วันนี้ ขอเสนอน้ำพริกตะไคร้ และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกคือการหั่นค่ะ เราจะเริ่มจากการหั่นตะไคร้โดยการตัดหัวแล้วก็ท้ายที่แข็งออกก่อนนะคะ แล้วก็ซอยให้เป็นแว่นๆค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นหอมแดง กระเทียม จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนของการทอดค่ะ เราจะเริ่มจากการคลุกแป้งทอดกรอบทั้งหอมแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะทอดเนี่ยก็เตรียมน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ ตั้งกระทะไฟกลางค่ะ พอคลุกแป้งเสร็จก็ลงกระเทียมลงไปทอดได้เลย ในระยะแรกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับการทอดกระเทียม พอทอดไปเรื่อยๆนะคะ ได้ประมาณนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ลงหอมแดงตามลงไป ทอดให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นค่ะ ถัดมาคือการทอดตะไคร้ค่ะ ลงตะไคร้ไปเลยนะคะ ทอดจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ และสุดท้ายค่ะ ทอดพริกแห้งให้มีสีเข้มขึ้นและหอม ถัดมาค่ะ ขั้นตอนของการปั่น เราจะปั่นพริกแห้งให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆปั่นตามลงไป และสุดท้ายใส่ตะไคร้ปั่นพอแหลกพอค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปรุงรสค่ะ เราจะนำที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่กระทะค่ะ แล้วก็เปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสทุกอย่างลงไปตามสัดส่วนที่ได้ตวงเอาไว้ค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าลองชิมแล้วเนี่ยไม่ชอบรสชาตินี้ก็สามารถปรับรสชาติเพิ่มเติมได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จนกว่าน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสอื่นๆเนี่ยจะละลายเคลือบไปกับสิ่งที่เราปั่นไว้ค่ะ อย่าลืมว่าต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตะไคร้ของเราจะไหม้ได้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกตะไคร้แล้ว สำหรับส่วนประกอบพวกเครื่องปรุงนะคะ สามารถปรับรสได้ตามใจชอบ หรือว่าจะเติมพริกป่นลงไปถ้าชอบความเผ็ดค่ะ งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า